เช็คให้ทั้งหมดแล้วทั้ง line in ทั้งไลน์ไมค์นะครับ แล้วก็ทุกเอาออกหมด input ใช้ได้ทุกหมดทุกช่องสไลด์ใหม่นะครับนิ่มดีเลย
ในอีกแบบ นึงเนี่ยสุดท้าย
ตัวนี้นะครับ นิ่มเลย
ก็คือบอกว่า
เหมือน mix ใหม่เลยตอนนี้นะครับพี่ ก็ตอนนี้มันจะเหลือแค่ อันนี้เดี๋ยวคืนนี้แช่ตัวนี้ล้างไว้ตัวนี้แช่ได้ แล้วเดี๋ยว น่าจะล้างคืนนี้แหละ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ ตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เดี๋ยว ถ้าล้างคืนนี้เลยเดี๋ยวอาจจะเข้าตู้อบดีกว่า นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะมาประกอบ ใส่ ฝาครอบอย่างเดียวนะครับ ก็ การใช้งานโอเคหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ ตัว clean ตัวฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าใส่ฝาครอบก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงก็ ส่งได้เลยนะครับ พี่ตัวเนี้ยก็สรุปจบ เสร็จเรียบร้อยโอเคครับพี่ตัวนี้นะ
ไม่ตามเป้า
เดี๋ยวผมสรุปค่าใช้จ่ายให้ในไลน์นะครับที่
มันทำให้การลงทุนภาครัฐหายไป
โอเคเลย
แล้วก็สุดท้ายการส่งออกจะลดลงลดลงจากอะไรครับสงครามการค้า ที่มันรุนแรงมากขึ้น เราก็เลยมองว่าบาทในอนาคตเนี่ยเรา คิดว่าบาทเนี่ย34มีโอกาสเห็นจากเศรษฐกิจบ้านเราที่
EQ ชุดนี้ใช้ได้ดี
มันแย่กว่าที่อื่น
นะครับพี่เรียบร้อยครับพี่
และสุดท้าย คือ
ครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบสมบูรณ์แล้วนะครับ test ให้อีกทีก่อนจะแพ็คส่งนะครับพี่ นี่นะครับ โอเคเลย
ผมเห็นคนหลายคนเริ่มมาพูดถึงทองคำมันแพงมันแพงอะไรอย่างเงี้ยผมอยู่ในตลาดมาพักหนึ่ง
นะครับ เอฟเฟกนะครับ
ผมเทรดหุ้นผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
send effect นะครับ
ผมจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า
เอฟเฟกนะครับ ตอนนี้ใช้โปรแกรมที่1 อยู่นะ
ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันหมด มันจะไปสุด
แล้วก็ effect send เปิดไว้สักเที่ยงตรงกลางนะครับ
ทางจนกว่าพวกคุณจะเปลี่ยน
ตรงนี้ นะครับ ครับ แล้วก็ Channel Effect Channel Effect Master Group นะครับ Master Group Sub Group เนี่ย LR เนี่ย แนะนำเปิดไว้เท่านี้เลยนะครับ 0 dB นะครับ แล้วก็ Send Effect เนี่ย send ไปแค่ main เนี่ย กดแค่ตัวเนี้ย ตัว main ตัวเดียวเนี่ย ก็ล้นแล้ว ก็โอเคแล้ว ก็กดแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ สัญญาณไฟ VU ให้กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ เดี๋ยวดูนะ ถ้าไม่กดเห็นปะมันไม่ขึ้นเห็นปะ ต้องกดนะครับ
มุ่งสู่ 1ล้าน subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ
subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
พวก ปุ่มโซโล่พวกนี้อย่ากดค้าง ถ้ากดค้างปุ๊บสัญญาณจะหายเลย ถ้ามันไปกดค้างอยู่ที่ช่องที่ไม่มีสัญญาณนะ ถ้ามันไปกดค้างอยู่ช่องที่ไม่มีสัญญาณนะสัญญาณจะหายเห็นปะ
แต่กลับมานะครับเมื่อกี้เรายังติดเรื่อง defensive เพิ่มมี ท่านผู้ฟังคนหนึ่งถามคำถามมาน่าสนใจครับพี่โบ๊ท
แล้วเราจะงงแล้วเราก็จะรู้สึกว่าพอกดนี่ปุ๊บสัญญาณขึ้น
เพราะเราไม่เคยคุยถึงหุ้นกลุ่มนี้เลยเพราะว่าเมื่อกี้พี่โบ๊ทบอกแล้วว่า
มันไม่ใช่นะแบบเนี้ย
ในพอร์ตช่วง defensive คุณมี
นะครับ เราสไลด์ลง เราเอาสไลด์ลง ไอตัวเนี้ยมันน่าจะ pre-post อยู่
ผมมีโอกาสได้เปิดดูเมื่อวานนี้มันเหมือน
นะครับเดี๋ยวผมทำให้ช่องนี้ ช่องนี้ นะครับ
อันนี้เราสายไปเลยพี่โบ๊ท